สวัสดีครับผม วันนี้ครับเราอยู่ในที่ที่โหดร้ายมาก วันนี้พวกเราจะมาแทงม้ากันนะครับ
ปกติทำอะไรอะดูด
เราต้องซื้อเครื่องมือหน่อยไหมเล่มไหนแม่น สุดฮาแขวนท็อปฉลองชัยผมขออันนี้เลย เฮ้ย วินเนอร์ต้องเป็นวินเนอร์ละเพราะวินเนอร์เราต้องชนะเท่าไหร่ครับป้า
40ค่ะ
40 บาท พี่ซันครับจากช่องบู๊บินชีฟครับผม
ครับ
มาในสนามม้าวันนี้ครับคือฉุกละหุกมากคืออยู่ดีเราก็ถ่ายเลยนะครับเราไม่เคยมาในสนามม้าพี่คึกคักมากสนุกมากแล้วเดี๋ยววันนี้เราถ้าเป็นไปได้ผมจะลองแทงสักตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์จากหนังสือเลย
อุ้ย มีมีดยัง
ผมจะแทงพี่
แทงพี่ใส่ต้องเป็นซ่อมว่ะ มีดมันไม่ทรมานนะพี่
ก็จะแทงไม่แหลม ยากนะพี่แต่ว่าเราต้องแอบหน่อยครับไป ตอนนี้ครับเรานั่งอยู่บนอัฒจันทร์ของสนามม้าที่หนึ่งนะครับผม
เขาเรียกอะไรนะสถานราชตินามัยสมาคมไหม
ใช่ครับแล้วก็วันนี้ครับเราจะมา
เออ
The Winner Form นะครับเจาะลึกยึดหลักความเป็นกลาง
มึงเคยเข้าสนามม้าไหมกูครั้งแรก
ว่าครั้งแรกตื่นเต้นชิบหาย
ไอ้เหี้ยตอนกูลงมาจากรถอะแม่งแบบไอ้เหี้ยตรงนี้แม่งคึกคักที่ไหน
ใช่ครับแล้วก็เหมือนจะมีแต่รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้
แสดงว่ามันเป็นกีฬาที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแต่ไม่ค่อยออกสื่อ
ใช่ไม่ค่อยออกสื่อแล้วก็รู้สึกว่าในกรุงเทพจะเหลือที่เดียวแล้วมันที่เป็นสนามม้าแล้วก็เป็นอัศจรรย์คล้ายๆสนามบอลพี่แล้วเดี๋ยวม้าจะแข่ง
คล้ายๆไอ้นี่เว้ยสนามกีฬา
รอบ คล้ายๆสนามกีฬาแต่ว่าเป็นแบบให้ม้าวิ่งนะครับ
สนามกีฬาแม่ง อืม
แล้วก็ทุกคนจะถือ คือ
ถ้าเป็นคล้ายๆฝึกบอลนะโพยอ่ะ
โปยบอลเป็นการต่อว่าอะไรยังไงแต่ว่าตอนนี้เหมือนทุกคนจะไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่นะครับ
อยากรู้ว่าเขาต่อยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่รู้ว่าเราจะต้องแทงยังไงอยากแทงไม่ได้ศึกษามาก่อนเลย
เออ
อ๋อเขาต้องมีกล้องส่องทางไกลด้วยนี่เฮ้ยตอนนี้ม้าจะปล่อยแล้ว
แล้วกล้องส่องทางไกลเขาไม่กล้องคือชอบมากๆเมื่อกี้ไปถามซื้อเห็นมันสวยดี
รอผมกำลังแบบดูอยู่ว่าใครจะเข้าวันนี้
ก็คือเก็บสถิติรอบแรกก่อนอะ
ใช่
เอาเราไปที่แทงเลยไง
รอบต่อไปผมเอาเลยเพราะว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่ยังต้องขอลองบอก
รู้ว่าเหนื่อย
แต่อยากได้ของที่อยู่หุง <laughs> อ
<laughs> นี่ไก่สั้นเหรอ
ยู่หุง อยู่หุงและสนามสวยมากพี่
อ๋อมันอยู่รอบๆสนามกอล์ฟ
ใช่ตอนนี้เพลงเริ่มบิวแล้ว
มันไม่ใช่แค่การพนันอย่างเดียวมันมีนอกเหนือ การพนันมันเป็นการกีฬาก็มองเป็นการกีฬาก็ได้
คือแบบว่าจริงๆแล้วเขาแข่งในการกีฬาแต่ว่าการพนันเนี่ยแม่งเหมือนมวยอะว่า
ได้เหมือนมวยเหมือน
อยู่ดี
หวยอย่างงี้
ก็ตั้งขึ้นมาข้างสนามเองโดยที่คนข้างในก็ไม่ได้รู้แต่ว่ามันก็เป็น
อ่าใช่
หมุนเวียนของมันอะแล้วแต่นะพี่นะตอนนี้สนามม้านี่มีสนามเดียว
ที่เหลืออยู่นะโคราชกับอุดร โคราชอุดรเชียงใหม่ เหลือ
ขั้นต่ำเท่าไหร่พี่แข่งอ่ะ
50 บาท
อุ้ยถึงว่าทำไมคนเข้ามาเยอะ
50 บาท ไม่เยอะนะเมื่อก่อนเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวนี้มีแต่ผู้สูงอายุ
แต่จริงก็ทุกคนก็เหมือนมาพักผ่อนนะพี่เนาะแค่นั้นเองคนขี่ม้าแม่งได้รายได้ดี
ใช่ครับ ถ้าสมัยก่อนอย่างนี้ได้ 10%ของเงินรางวัลม้าแค่400-500เองแต่ว่าม้า
ต่อรอบหรือว่าต่อวันต่อรอบ
ต่อรอบแต่ถ้าเขาขี่ม้าไม่ชนะเลยบางทีเขาก็ไม่ได้ขี่เลยมันมีจ็อกกี้เสียเสียลงไม่มี
อืม
พี่แต่เมื่อกี้ผมเห็นม้าที่เข้าที่หนึ่งอะพี่น้ำลายแม่งแบบเต็มปากเลยเออ
เขาอาจจะใส่ยามาแบบเหมือนกับกระตุ้นมา
เหรอ
พวกนี้ต้องมีด้วย
งั้นมันซึมเนี่ย
ใช่ครับมันมีมันไม่ไหวอากาศบ้านเรามันร้อนเขาก็ต้องกระตุ้น
แต่คือไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหมพี่
คือถ้าตรวจเจอสารก็
นึกว่าเขาคาดที่ปากมันแล้วมันถึงเป็นฟองอะไรอย่างเงี้ยโหเจ้าของม้าก็
มีก็เจ้าของ
เจ้าของม้านี่คือมาเฟียหมดส่วนใหญ่
เสียเลยอะ
เมื่อกี้เจอเหมือนม้าจะมียาโดปนะ
มีครับ
แล้วเขาดูไงว่าอันไหนจะเต็งหรือไม่เต็งหรือว่าสภาพม้าพี่
ดูจากสภาพม้าด้วยแล้วก็ดูจากยอดเงินที่ว่ามีใครแทงไหมเราไม่รู้หรอกว่าใครจะแทงตัวไหน
แล้วเขารู้จากไหนว่าจะแทงอะไร
เราไม่รู้หรอกบางทีเนี่ยอย่างเงี้ยมีคนขายเบอร์เงี้ยผมเดินมาบอกว่าเฮ้ยเบอร์นี้สู้นะคนอยู่ในคอกเขาก็บอกว่าเบอร์นี้สู้
สถิติในการแทงต่อวัน ต่อคนเยอะที่สุดเท่าไหร่
หลักแสนนะเดี๋ยวนี้พวกหลักล้านเมื่อก่อนนะได้แต่เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นหลักแสนมากกว่าเพราะว่ายอดเงินหมุนเวียนในสนามแต่ละอาทิตย์อะตกอยู่ที่ประมาณเกือบ40 ล้าน แต่นี่น้อยนะเมื่อก่อนนี่เป็น100 กว่าล้านนะ
ไม่คือหมายถึงว่าต่ออาทิตย์หนึ่งอะ
ต่ออาทิตย์แต่เมื่อก่อนต่ออาทิตย์นี่ร้อยกว่านะเกือบ200 สมัยรุ่งๆเกือบ200
ต่อ
ล้านนะเดี๋ยวนี้ยอดตกคือที่คนมานั่งเล่นเพราะว่าเขารัก
คือการคือเขามีเพจอะไรด้วย
ใช่ใช่มีเพจของสนามม้าวันนี้ม้าเราสู้ก็จบแล้วเราออกดอกเงิน500,000ใบ12 บาทเราได้100,000 10 วิ 11 วิวิ่งแป๊บเดียวได้เงิน100,000กลับบ้านเอาแค่นี้ไม่ต้องเอาเยอะถ้าคนไม่โลภถ้าดวงคุณไม่ซวยจริงม้าไม่ล้มก่อนจ็อกกี้ไม่ตกม้าก่อนคุณก็ได้ตังค์แทง500,000ได้50,000ก็เอาอ่ะ11
อืม
บาทแต่มันเสียเยอะนะแต่มันเปอร์เซ็นต์ใช่แต่ไม่ยากเกินไปแต่มันก็ไม่ได้ง่าย
ก็เสีย ที่พี่บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็แข่งกันอยู่แล้วเป็นการกีฬาแต่ทีนี้การพนันเนี่ยคนแม่งมันโหลขึ้นมาเองแล้วก็มัน
ใช่ครับ ใช่ใช่
เออ
เป็นเรื่องธรรมชาติที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าผิดกฎหมายนะแต่มันมีมาตั้งแต่กี่ปีแล้ว
มันมีอยู่แล้ว
ใช่ครับมันมีอยู่แล้วเราไปปิดกั้นกันเอง
ใช่
คือมันไม่ดี
อาจจะเป็นแบบระบบเขาแหละนะ
ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันมาสนุกกันนะ
มาคุยกันน่ะครับเหมือนเขาไม่ได้เจอหน้าอาทิตย์หนึ่งมาเจอกันทีเขาก็นั่งคุยกันสนุกกัน
เหมือนสภากาแฟใหญ่ๆอะ
ใช่
สภากาแฟ
ใช่ใช่
สภากาแฟ
สภากาแฟ
ใช่
ใหญ่
เมื่อกี้ก็แบบเหมือนมีข้าวมีอะไรด้วยอย่างที่บอกกะเพราอะไรก็ซื้อคือหากินอยู่ในนั้นน่ะเลิกกี่โมง
ใช่ งาน10 เที่ยวก็ประมาณ6 โมงเกือบ6 โมงเย็นแล้วแต่วันแต่เดี๋ยวนี้เขาปล่อยเร็วแต่ถ้าสมัยก่อนอะดึงเวลาเขาจะทุ่มหนึ่งก็มีอะมันนานเกินไงแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่นานแล้วพอเขาปุ๊บเดี๋ยวปล่อยเลยมันเลยไม่น่า
แล้วแต่วัน
กระชับเวลาขึ้น
เบื่อ มันกระชับเวลาขึ้นตรงนี้มันเลยไม่น่าเบื่อ
เพราะไม่งั้นเขาก็จะดึงราคาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของราคา
ใช่ครับมันจะเนี่ย ใช่มันพอดึงไว้นานๆปุ๊บโอ๊ยส่งซิกได้เนี่ยเฮ้ยได้ราคาแล้วเขาก็ส่งให้ ให้ดึงนะอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างมันยาก
ให้ดึงเพื่อให้ม้าหยุด
ให้ดึงแบบไม่ชนะใช่ขี่ยังไงก็ได้ให้แพ้
ม้าช้า ช้าลง
อ๋อก็ล้มมวยอ่ะ
เหมือนล้มมวยครับแต่บางครั้งก็ดวงไม่ดีก็แรงม้ามันเยอะกว่าแรงคนเอาไม่อยู่
อ๋อก็คือไม่สามารถจะสั่งมันได้
ใช่ไม่สามารถจะไม่เหมือนมอไซค์อ่ะมันไปแล้วอ่ะไอ้นี่
คึกมันคึกอะ
อันนี้คือแทงเลยตรงนี้
ได้
100 ถึง 200,000นะ
ทั้งหมดก็จะประมาณนี้คือมีช่องให้เราแทงได้
ใช่ครับใช่
แล้วก็สำหรับใครที่ไม่แทงเนี่ยก็มาดูม้าวิ่งมาดูความสวยของม้ากัน
ใช่ครับ ใช่ครับคือ
พักผ่อนหย่อนใจ
พักผ่อนใช่เหมือนสภากาแฟ
คือคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆที่มันใหญ่มากจนคือหลักๆอะมันดังม้าวิ่งเลยแต่ว่าจริงๆแล้วแม่งคือสนามกอล์ฟแล้วก็ตรงนั้นแม่งเล่นเบสบอลกันอยู่มันคือสนามกีฬาใหญ่
นี่จะมีสนามเทนนิสสนามว่ายน้ำก็มี
อ๋อก็คือ sport hub อะพี่
Sport Club ใช่
sport club มันคือ sport club เลย
ใช่มันคือ Sport Club เลย
ตั๋วเป็นสีแดงค่าเข้า200
แล้วแต่ประตูเนี่ยเหรอพี่
ครับตรงนี้200แต่ตรงนู้น100มีแค่นี้ครับ
แล้วแต่ประตู
มันแบ่งกันยังไงพี่
ตรงนู้นมันเห็นตอนมาเข้าเส้นชัยไปแล้วมันเหมือนไม่ได้ดูอะไรครับตรงนี้มันยังมันคือการเชียร์มันสะใจตรงการ
อ๋อก็คือ
อ๋
เชียร์
แบ่งโซนแบ่งโซน
คือพอม้าใกล้ถึงมันยิ่งเชียร์สนุก
อ
คือพอปล่อยม้าเนี่ยทุกอย่างจบแล้วไม่ทันแทงเดินแล้ว
ใช่ครับแทงไม่ทันแล้ว
แม่งก็เหมือนบอลเตะแต่ว่าเดี๋ยวนี้พอเหมือนมีเว็บปุ๊บแม่งแทงได้ยันลูกทุ่มอ่ะ
อ่า
ใครทุ่มคนแรกวันนี้ถือว่าโชคดีมากก็ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วก็แบบกล้องสามารถเข้าโดยการฝาก
บัตรประชาชน
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนแล้วเขาก็จะให้มา
ใช่ใช่ ให้กล้องมา
แต่ว่าสำหรับคนที่มาบ่อยๆเนี่ยไม่ต้องใช้บัตรประชาชนเข้าไปเลยเพราะว่าเมื่อกี้พี่อ้นเขาจะ
ใช่ใช่
เช่ากล้อง
เข้าเขาไม่ให้
เขาไม่ให้เช่าให้เฉพาะแบบคน
อ๋อ
หน้าประจำ
นะครับ
เพราะว่าหน้าคุณหน้าเหมือนขโมยไง
เหมือนเหรอผมเหมือนเหรอ
ม้าออกแล้ว
หมาออกแล้วหมาออกแล้วตอนนี้
ไปจดสถิติ
เพื่อทำการบ้าน
แล้วราคาเขาดูไงพี่พวกราคาต่อรอง
ไม่ได้กลับแล้ว ไม่ได้กลับ ไม่มีครับมันต้องดู
คือ
ต้องดูสถิติเป็นหลัก
ผมบอก อยู่ในอาทิตย์หน้า
ใช่ใช่ครับ
แล้วว่าเขาจะเปิดราคาแบบ real time อะ
ตาม
real time
เรียวไทม์
ตั๋วแทงหน้าตาเป็นไง อันนี้คือ 100 บาท
อันนี้แบบ 100 บาทครับแทงตัวละ20แทง3ตัวครับ
อ๋อแทงตัวไหนบ้างสมมติว่าถ้าอันนี้มันถูกก็ไปขึ้น
ข้างหลังใช่ครับ
สมมติถ้าแทง4ตัวนี้ใน4ตัวนี้มันเข้าตัวหนึ่ง
อันนี้ต้องชนะที่1ก่อนอันเนี้ยจะตำแหน่งตรงไหนก็ได้แล้ว
อ๋อแต่คือไอตัวเลขแรกเนี่ยต้องเข้าก่อน
ใช่ครับ 3,000เนี่ยมาแทง100ได้ 30,000นี่แทง20ก็ได้ 6,000
คือคนมันติดตรงนี้แทง20 บาทไปดาว 6,000 แต่พอ20 20ไปเรื่อยแม่งครบ 6,000
ไปเลย ได้
แล้วก็สำหรับใครที่เงินหมดไม่ต้องกลัวนะครับผมพร้อม ทุกตู้สำหรับใครที่เงินหมดแล้วไม่มีน้ำกินตรงนี้มีนะครับน้ำฟรีอันนี้ที่เราเข้ามาเนี่ยเราเข้ามาโดยบังเอิญมากนะมันก็เลยดูไม่ค่อยเป็นขั้นเป็นตอนเท่าไหร่อยู่ดีก็พาเดินมาลองกดถ่ายดูว่าจะถ่ายได้ไหมอะไรเงี้ยลองเข้ามาดูว่ามันเถื่อนจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะพี่นะสรุปแล้วจริงๆมันไม่ได้เถื่อนแต่ว่ามันคลาสสิกมากกว่าแล้วเข้ามามันก็แบบเป็นหลากหลายจริงๆอ่ะมันก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้แหละมันจะประมาณนี้แล้วที่เข้ามาเราไม่ได้แบบว่าสนับสนุนการเล่นการพนันนะเราแค่พามาให้ดูว่าแทงยังไงแค่นั้นเอง ไอ้ยังงงว่ากูสนับสนุนไม่ได้ คือการพนันมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเราเข้ามาให้ดูบรรยากาศเฉยๆว่าจริงๆแล้วอะสนามม้าจริงๆแข่งม้าทางม้าเป็นแบบไหน
ได้
เป็นแบบนี้นะครับผมก็ม้ากำลังจะวิ่งแล้วเมื่อกี้ผมก็แทงเอาไว้ด้วย
อ๋อมึงจะไปลุ้นเหรอ
ก็ไม่ได้ส่งเสริมการพนันแต่ผมแทงไว้ด้วย <laughs> ก็ประมาณนี้อะไรที่ไม่ดีก็
ได้ครับมันไม่ได้เรื่องดีอะไรหรอกครับผม
อะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็อย่าเก็บเอาไปดูไว้เป็นวิทยาทานมากกว่าว่าที่นี่เป็นแบบไหนอะไรยังไงนะพี่นะในที่สุดแล้วทุกอย่างอะไรที่เขาบอกว่าผิดกฎหมายมันก็ยังมีอยู่แล้วมีมานานแล้วด้วยแล้วจริงมันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่เราก็อย่าไปยุ่งเขาเลยพี่
ใช่ครับ ใช่ ครับผม
การกีฬา
ใช่ครับเรามองเป็นการกีฬาก็คือเราก็เข้ามาดูเฉย
เพื่อพี่ บอกก่อนนะครับว่าที่นี่เข้ามาได้ทุกคนนะแม่ง
ๆไม่จำเป็นว่าต้องมาเล่นอย่างเดียวเข้ามา
โอ้โหการพนันผมเป็นคนนอกนะพี่ผมมองตรงนี้แม่งคือเหมือนบ่อนนะโอ้โหต้องแอบเข้ามาโอ้โหต้องอย่างนั้นไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เลยครับ
คือซื้อตั๋วเข้ามาได้เลย100 200แล้วก็ในนี้มีโรงอาหารพร้อมกับว่าให้มาศึกษาอย่างเดียวนะครับศึกษาชีวิตผู้คนการพนันอย่า
ใช่ใช่
นึกว่าศึกษาราคา
เดี๋ยวปิดกล้องผมจะไปศึกษาราคาก่อน <laughs> ประมาณนี้เราเข้าไปลึกกว่านี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาก็ห้ามเข้าแล้ววันนี้ขอบคุณพี่ยุ่นนะครับผมที่แบบพาทัวร์สนามม้านี้บอกได้ไหมว่าอยู่ที่ไหน
สวรีดูนังครับผม
วัน ก็จะมีอยู่ที่เดียวแหละขอบคุณมากพี่ไปแล้วไปแล้ว
ครับผมครับขอบคุณมาก